ดูนะคะปลาตะเพียน ปลาส้ม ปลาตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลย
ใหญ่มาก
เราจะมาห่อใบตองนะคะ ปิ้งไฟ ตัวใหญ่ห่อ ใบตองเลยใบตองเลยดูเล็กไปเลยเนาะ ไปปิ้งไฟกันดีกว่าเนาะ หอมใบตองค่ะย่างไฟแล้วจะหอมใบตอง หอมกรุ่นจากเตาเลยเราจะมาแกะใส่จานนะคะ เนื้อเหลืองเลยเนื้อเหลืองหอม หอมฉุยมาเลยเนาะ เต็มจานพอดีค่ะเห็นไหมคะเต็มจานเลยเหลือง น่ากินมากเลย เราก็จะ เพิ่มหอมนะคะ หอมซอยกระเทียมพริกสดแกล้มเนาะ บีบมะนาวใส่เข้าไปด้วยนะคะ บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวเพราะว่า ปลาส้มเจ้านี้นะคะเขาจะไม่เปรี้ยวนะ ไม่เค็ม เนื้อเขาจะอร่อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ